รถกับอารยาสี่ขั้น
ห้าคันแล้วค่ะ
ห้าขั้นสรุปจะขั้นครับนี่
ห้าคัน
ห้า
เดินทางมาเยี่ยมลูกค้าเก่าซื้อรถกับเราถึงห้าคันจริงๆครับห้าคันจริงๆเอาจริงๆผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะวันนี้ก็เลยเดินทางมาถึงที่ดูให้เห็นกับตากันไปเลย
ซื้อรถกับอารยาสี่ขั้น
ห้าคันแล้วค่ะ
ห้าขั้นสรุปจะขั้นครับนี่
ห้าคัน
ห้า บ่เคยสิซื้อบริษัทอื่นเลยวะไม่ยังคือบ่อยากสิซื้อบริษัทอื่นพ่อ
ก็เพราะว่ามันใส่ดีก็เลย ต้องการติดใจนานนั่น
อ๋อครับครับครับ ครับรถเราก็คุณภาพจริงๆแหละพ่อคันบ่ดีพอบ่ซื้อมันบ่ล่ะบ่ซื้อหลายคันขนาดนี้
แม่น เออบ่กล้าซื้อหลายคันหรอก
ก็คือหลายเนี่ยเอาไปเห็นอย่างเนี่ย
ซื้อมาใส่งานลูกอย่างไรผู้ละคันก็เลยออกให้ลูกนะ
ออกให้ลูกว่าเจ้าคัน
แม่น
คันนี้ก็ใช่นะครับนี่
แม่น
โดนแล้วบ่ครับคันนี้
ตัวนี้เพิ่งออกมาจ้ะได้ห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
ค่ะ
อ๋อได้ห้าหกเดือน คันนี้นะครับ
ตัวนี้โดนแล้วค่ะเบิดงวดแล้ว
หมดงวดแล้ว
โปรเบิดแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ก็ยังดูแลดีด้วยแล้วพ่อ คันนี้หมดงวดแล้วคันนี้สองปีแล้วก็มีอยู่น้ำลูกอีกสองคัน
แม่น
อะไรอีกคันหนึ่งนะครับที่ว่าหา
คนหนึ่งเพิ่นเอาไปกรุงเทพแล้วค่ะ
อ๋อไปกรุงเทพแล้วห้าคันกระบะเบิดบ่ครับ
แม่นค่ะ
แม่น
กระบะหมด